อันนี้ไปไหน
ไปกาด
ไปกาด กาดที่ไหน
ลายครัว
ฮะ
ลายครัว
ไรครัว
จากไหม
ไม่รู้จัก
ลายครัวสิงโต
ไปย่าอย่างตลาด
อะไรเด็ด
ท้องฟ้าเหมือนฝนกำลังจะตก
ฝนจะตกเนี่ยไปส่งข้าว
ฝนจะตกแดด ออก แดดออกฟ้ามืด
ได้ลูกค้าก็ออก
นี่ร้านกับข้าวเหรอ ข้างในหมู่บ้าน ก็ยังขายข้าวให้ข้างนอก แต่คนข้างนอก ไปซื้อ แต่คนในหมู่บ้านไปซื้อข้าวข้างนอกกิน โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง <coughs> ไปซื้อข้าวกัน
เดี๋ยวฝนจะตก
ท้องฟ้ามืดมาก ดูดิถ้าฝนตกก็ดี ถ้าฝนตกเราก็นอน เลี้ยวขวา
เยอะ ตกมาเยอะน้ำท่วมครับ
แถวเนี้ยเหรอ ตรงเนี้ยน้ำก็จะท่วมนิดนึง
ไม่ได้เหลือเยอะเลยล่ะ
เยอะเลยเหรอ เนี่ยมันเพราะมันมีหมู่บ้านสร้างขึ้นมาเยอะแยะเลย
น้ำขี้น้ำเยี่ยว
น้ำขี้น้ำเยอะ นี่หมู่บ้านสร้างใหม่ สะพานเนี้ยก็จะเป็นกรุงเทพแล้วนะคะ เรามาถึงกรุงเทพแล้ว
ไปซื้อ
อันนี้เรามาตลาดที่กรุงเทพ
เยอะ
ค่ะ ระยะทาง1 กิโลระหว่าง สมุทรปราการกับกรุงเทพมหานคร
นี่
อุ้ยนี่ฟักทอง
น้ำแก้ว
ฮะ
มาน้ำแก้ว
น้ำอะไร
มาน้ำแก้ว
มะน้ำแก้ว
ขาย
ก็จะมีก๋วยเตี๋ยว รถเข็นเยอะแยะมากมาย
ตลาดนี้จะมี
ซอยนี้ก็จะเป็น กาญจนา39เจโมโปลิสใครอยู่แถวนี้ทักทายได้นะคะ
ตลาดทรัพย์เจริญ
อันนี้ตลาดทรัพย์เจริญตลาดสร้างใหม่
ไป
ทำใหม่ได้ประมาณ
เป็นตลาดอะไร
เป็นตลาดสดจะมี
อาหารมั้งอาหาร ไม่ใช่ตลาดสดหรอก
ตลาดขายกับข้าวอย่างเงี้ยเหรอ
ข้าง ขายกับข้าวงั้น
รปภ
เอาไหนวะ
เข้านี้เข้าไหนเข้านู่นเหรอ
ทางออก
อันนู้นทางเข้า
ทำแข่งครับ แต่ ตลาดโน้นเจโมคนเยอะกว่า
แต่ตลาดตรงนี้มันจะมีทั้งวัน
มันเป็นตลาด
แต่ตลาดตรงข้างๆโลตัสน่ะจะมีบ่ายๆ ฉันลืมเอาผ้าปิดจมูกมา
ให้ยืม เอ้ย
ไม่ใส่ได้ปะ
จอด ใกล้ๆ
ก็ต้องใส่นะยืมหน่อย ยืมผ้าปิดจมูก ไปละผัวไปซื้อกับข้าว ไปซื้อต้นหอมผักชี ได้อะไร ได้ไหม ซื้อไก่อะได้ไหม ได้อะไรกินบ้าง ได้แต่เลือด
เลือด
ตลาดไม่มีอะไรเลย <laughs> มีแต่แม่ค้า
แม่ค้าเยอะกว่าคนซื้ออีก
อ๋อ กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตลาดโลตัสดีกว่า เนาะ สรุปคือไม่ได้อะไรกินค่ะ ก็ได้เลือดมา เดี๋ยวไปทำก๋วยจั๊บญวนค่ะ
ไปเข้าโลตัสเหมือนเดิม
เดี๋ยวต้องไปซื้อโครงไก่ สุดท้ายก็ต้อง
เนี่ยตลาดเนี่ยเจ๋งกว่า
นี่ตลาดนี้ตอนเย็น
ตลาดเนี่ย
ของจะเยอะมาก
ของเยอะหน้าเข้าหน้า
สุดท้ายเราก็เข้าตลาดโลตัสหรือว่าจะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินกับข้าว นี่
มีที่จอด
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆอ่ะ
ไม่มีที่จอด ซื้อไก่ หน้าโลตัส ซื้อโครงไก่หน้าโลตัส ไอ้โลตัส หมูร้านนั้นก็เลย ดู
ดูหมูไม่ค่อยสดเหรอ
ไม่สะอาด
เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ก็เลยซื้อ
ตลาดใหม่อะนะ ตลาดใหม่ของก็ยังไม่เยอะ สุดท้ายเราก็หนีตลาดโลตัสไม่ได้อะค่ะ พอทำกับข้าวปุ๊บฝนก็ตกปั๊บ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความคืบหน้านะครับ กรณีของครูจุ๋มทำร้ายเด็กอนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์ล่าสุดวันนี้ผู้ปกครองกว่า 200 คนเดินทางไปที่โรงเรียนขอดูกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม รวมทั้งมีคลิปแฉว่าครูจุ๋มเนี่ยนะครับ กระชากถาดอาหารของเด็กทั้งที่เด็กยังกินไม่อิ่มให้เวลากินเพียงแค่ 7 นาที แล้วก็ไล่เก็บอาหารทิ้งแบบไม่ใยดี ช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ
คุกกี้ ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ คุกกี้แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เลี้ยงง่ายค่ะ
Ford Unique Solution
อร่อย
กินกระดูก
กินง่ายๆแค่กระดูกอะไรก็ได้
กินกระดูกไก่ เลี้ยงง่าย ต้มเส้นค่ะ ต้มเส้นให้กิน เครื่องปรุงไม่ต้องเยอะ
ง่าย จับยวน จับอย่าง อุบล
จับยวน
ยวนนี่
ซื้อติดบ้านไว้
ก๋วยจั๊บเวียดนาม
เออจับยวนหรือจับเวียดนามก็ได้ ส่วนมากเขาก็เรียกก๋วยจั๊บญวน อันนี้จะเป็นเลือดใช่ไหม
เยอะ ดูไก่ เลือด
กี่บาทซื้อมากี่บาท
เลือด20 บาท
เลือด20 บาท
กระดูกไก่ก็30 บาท
50 บาท กินกี่วัน
2 วัน
2 วัน แล้วก็เส้น
เส้น เส้นคอไม่เท่ามากใช่ปะ ฟรี
ฟรี แล้วก็ต้มเสร็จแล้วก็เอาไปกินที่ทำงานด้วย
แต่ไปแต่
หืม
หมูยอด้วยก็ได้นะ
เออ
อร่อย แต่นี่ไม่มีหมูยอหมูยอหมด
ยอม
เลยไม่ได้ใส่ เอาแล้วกินแล้ว
กินหรอปะ
กินแล้วไปทำงานแล้ว ได้ไข่ต้มสองหน่วย ก็ บ๊ายบาย
แต่ก็ต้องมีขวากหนามมาขวางกั้นบ้าง พื้นที่ก็อาจจะมีเฉียดไปนิด